โอกาสนี้เป็นต้นไป เป็นการฟังพระธรรมเทศนา ในทางพุทธศาสนา อันพระธรรมวินัยคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ต้องอาศัยการปฏิบัติ เมื่อเราเรียนรู้จดจำได้ธรรมะคำสอนแล้วต้องนำมาปฏิบัติบูชา ได้แก่การนั่งสมาธิภาวนาไหว้พระสวดมนต์ให้ได้ทุกๆคืน การไหว้พระสวดมนต์นี้เป็นการระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมคุณพระอริยสงสาวก อันการภาวนานั้นเป็นการรวมจิตรวมใจของเราเข้ามาภายใน โดยเฉพาะ ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ก่อนที่เราจะหลับจะนอนทุกๆคืนนั้น ให้พากัน กราบพระไหว้พระ ทำวัดเช้าเย็น แล้วก็นั่งสมาธิภาวนา การนั่งสมาธิภาวนานั้นท่านให้บริกรรมคำว่าพุทโธ พุทโธนี้เป็นชื่อเป็นพระนามของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้านั้นเป็นเจ้าเป็นใหญ่ในการละกิเลสพร้อมทางวาสนา คนเราธรรมดาสามัญทั่วไปกิเลสความโกรธความโลภความหลงนั้นเป็นใหญ่อยู่ในใจของคนเรา แต่พระพุทธเจ้าของเรานั้นนับตั้งแต่พระองค์นั่งภาวนาใต้ร่มไม้โพธิ์ พระองค์ตัดกิเลสราคะโทสะโมหะในคืนเดือนหกเพ็ญนั้น เด็ดขาดลงไป แน่ว่าตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระศาสดาจารย์สัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นในโลกแล้ว แม้พระองค์ท่านได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าละกิเลสราคะโทสะโมหะหมดแล้ว พร้อมทางวาสนาพระองค์ก็ยังมีเมตตา มีกรุณาสงสาร มีมุทิตาพลอยยินดี มีอุเบกขาจิต จึงได้โปรดพระธรรมวินัยสัตถุศาสนาคำสอนของพระองค์ไว้ ที่พระองค์ทรงตัดกันแรกให้ชื่อว่าปฐมเทศนา สอนปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้า ในเมืองพาราณสี ที่โยอาศัยของปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้า พระองค์ทรงตรัสสอนไว้ว่า <coughs> อันความรักความชัง เป็นของมีประจำอยู่ในใจมนุษย์คนเราทั่วไป ผู้ใดเล่า หลงไหลไปกับความรักและความชัง จิตใจไม่เป็นกลางไม่เป็นมัชฌิมาย่อมเป็นทุกข์ใจ พระองค์สอนว่าให้ทำใจเป็นดวงหนึ่งดวงเดียว รวมจิตใจเข้าไปภายใน เมื่อเวลาความรักเกิดขึ้น ความชังเกิดขึ้น ที่ว่ากามสุขันลิกานุโยคอัตตกิลมัฏฐานุโยคนั้น กระทบมากระเทือนตาหูจมูกลิ้นกายใจให้ภาวนาพุทโธไว้ในใจ เอาจิตใจให้เป็นดวงหนึ่งดวงเดียวดีใจมาก็ให้รู้เท่าทัน เสียอกเสียใจเกิดขึ้นก็ให้รู้เท่าทัน ทำใจให้อยู่เป็นกลางคือว่ากลางจิตใจดวงผู้รู้อยู่ในตัวเราทุกคน จิตใจดวงผู้รู้อยู่ในตัวเราทุกคนนี่แหละถ้าผู้ใดมาตั้งและรวมลงไป จิตใจดวงผู้รู้นี้มีอยู่ในกายในจิตคนเราทุกทุกคน คนคนหนึ่งก็มีจิตใจดวงนี้คลองอยู่ในร่างกายนี้ จึงยืนเดินนั่งนอนไปมาในที่ใดๆได้ นี่แหละเมื่อเราภาวนารวมจิตรวมใจให้ทวนกระแสจิตใจของตนเข้ามาภายในมาหยุดอยู่ที่จิตใจดวงที่มีความรู้อยู่ ดวงจิตดวงใจที่มีความรู้อยู่นี้ไม่ใช่ว่ามาจากที่ไหน หากมีอยู่ในใจของคนเราทุกๆคนแล้ว แต่เราไม่รู้จักที่ตั้งที่รวมจึงคิดไปหมายไปตามสังขารมารกิเลสมาร อันเป็นสิ่งภายนอกที่จะมายั่วยุให้จิตใจคนเราลุ่มหลงนั้น จึงได้หลงไหลไปตามอารมณ์นั้นๆไม่ได้ทวนกระแสเข้ามาภายในจิตใจของตนเองว่าดวงจิตผู้รู้ของเรานั้นอยู่ภายใน ไม่ว่าอะไรอะไรเกิดขึ้นจิตใจดวงผู้รู้นี้เป็นผู้รับรู้รับเห็น อย่างการฟังเสียงการฟังธรรมเมื่อเสียงนั้นดังขึ้น แสดงธรรมเกิดขึ้นก็จิตใจดวงผู้รู้นี่แหละเป็นผู้รับรู้ รับรู้ว่าท่านชี้แจงแสดงให้ทำจิตทำใจอย่างไร จิตใจดวงผู้รู้นี่อยู่กับที่ไม่ได้ไปที่ไหนมีอยู่ภายใน นับตั้งแต่เราทุกคนมาเกิดมาปฏิสนธิวิญญาณในท้องแม่ เจตใจดวงผู้รู้อันนี้ก็คลองเอาซึ่งรูปขันธ์ ได้แก่ขาสองแขนสองศีรษะหนึ่ง มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ นี่เป็นก้อนพระธรรมคือรูปธรรม รูปธรรมตัวตนคนเหล่านี้ก็นี่แหละ ให้เราดูรูปธรรมนี้รูปธรรมนี้ มีความเกิดขึ้นแล้วก็เจริญขึ้นโดยลำดับ เมื่อเจริญหมดขีดแล้วก็แสดงความแก่ความชราความชำรุดทรุดโทรม เป็นธรรมดาของสังขารทั้งหลาย ธรรมดาสังขารทั้งหลายนี้มีความไม่เที่ยงแท้แน่นอนอย่างนี้ พระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้า ให้เห็นว่า รูปนามกายใจตัวตนคนเหล่านี้ มีความเกิดขึ้นแล้วย่อมแสดงถึงความไม่เที่ยงแท้แน่นอน เรียกว่าอนิจจังความไม่เที่ยงทุกขังความเป็นทุกข์ อนัตตาคือไม่ใช่ตัวตนของเราของเขาเป็นธาตุโลกของโลกต่างหาก จิตใจให้รู้เท่าทันเมื่อเวลาไม่สบายเกิดขึ้น มีความเจ็บไข้ได้ป่วยก็อย่ายึดว่าเราเจ็บไข้ได้ป่วยให้ถือว่า ธาตุดินเขาไม่สบายช่างมันเถิดจิตใจอย่าไปยึดถือ ธาตุน้ำเขาไม่สบายช่างมันเถิดอย่าได้ไปยึดถือ ธาตุไฟธาตุลมเขาไม่สบาย ช่างมันเถิด จิตใจผู้รู้ภาวนาพุทโธอยู่ ไม่ให้ไปที่อื่น ตามรู้ตามเห็นว่าโลกเหล่านี้ไม่ว่าโลกภายในกายใจของคนสัตว์ก็ตาม ตลอดจนตอนดินฟ้าอากาศ ดวงพระอาทิตย์พระจันทร์ สิ่งเหล่านี้เมื่อเกิดขึ้นมาเป็นรูปเป็นนามเป็นตัวตนสัตว์บุคคลแล้วย่อมแสดงถึงความไม่เที่ยงแท้แน่นอน เป็นทุกข์เป็นอนัตตาเต็มไปหมด จิตใจผู้ภาวนาพุทโธรวมจิตรวมใจให้มาหยุดอยู่ในหัวใจดวงที่มีความรู้อยู่ในปัจจุบันนี้ เมื่อมารวมมาหยุดอยู่ในขณะปัจจุบันนี้ได้ จิตใจนี่แหละจะเข้าใจเองว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เที่ยงจริง เกิดขึ้นแล้วก็แก่ชราไปความแก่ชรานั้นมันเป็นไปเอง เราจะรู้ไม่รู้ก็ตามเมื่อเกิดตั้งขึ้นมาแล้วความแก่ชรามันก็เลื่อนไปเป็นไป อันความเจ็บไข้ได้ป่วยในรูปร่างกายของคนเหล่านี้ ใครๆก็ไม่ต้องการแต่ว่าถึงเวลาแล้วมันก็ต้องเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาอย่างนี้ เมื่อจิตใจของผู้ภาวนาพุทโธให้อยู่ในตัวในใจได้ดีแล้วจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นแก่เราก็ถึงความไม่เที่ยงเหมือนกัน มีความเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอทุกเวลาไม่ควรไปยึดมั่นถือมั่น ในหน้าในตาในชื่อในเสียงในเราในของของเรา เพราะสิ่งทั้งหลายนั้นเขาไม่หยุดอยู่ให้เรา เลยเขาเปลี่ยนแปลงไปมีความแก่ชราความแก่ชราหนีไม่พ้น เรียกว่าเรามีความแก่ชราเป็นธรรมดาหนีให้พ้นไม่ได้ เรามีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาหนีไม่พ้น ผลที่สุดเมื่อแก่ชราหรือไม่แก่ชรา ก็จะถึงซึ่งความตาย หนีไม่พ้น หลบหลีกไปที่ไหนไม่พ้น เมื่อเป็นเช่นนี้ทางที่จะพ้นออกจากทุกภัยในวัฏสงสารนั้น จะต้องรวมจิตรวมใจดวงจิตดวงใจดวงผู้รู้อยู่ในตัวเราท่านทั้งหลายอยู่ที่ไหนในเวลานี้ ให้รวมกำลังเข้ามาภายในนี้ให้จิตใจดวงนี้แน่วแน่มั่นคง ไม่หลงไหลไปตามรูปที่ผ่านทางตาไม่ให้หลงไหลไปตามเสียงที่ผ่านทางหู ไม่ให้หลงไหลไปตามกลิ่นเหม็นหอมทางจมูก ไม่ให้หลงไหลไปตามตามรสอาหารการบริโภคเย็นร้อนอ่อนแข็งกระทบร่างกาย ท่านก็ไม่ให้หลงไหลไปท่านให้อยู่คือให้หยุดให้อยู่ ให้รู้อยู่ในจิตใจของตนให้ได้ทุกเวลา และทุกลมหายใจเข้าหายใจออกจิตใจของเราให้แน่วแน่อยู่ในคุณพระพุทธเจ้า คุณพระพุทธเจ้าคือองค์พุทธะองค์พุทโธ องค์พุทธพุทโธได้แก่ดวงจิตดวงใจของเราทุกคนที่มีความรู้อยู่ ดวงจิตที่มีความรู้อยู่เดี๋ยวนี้ขณะนี้ปัจจุบันนี้มีอยู่เดี๋ยวนี้ ให้เรารวมจิตรวมใจอันนี้เข้ามาภายในทุกๆคืนก่อนจะหลับจะนอน ให้พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนา ให้ได้อย่างนี้ทุกวันทุกคืนจิตใจของเราที่ร้อนด้วยกิเลสความโกรธความโลภความหลง อันใดอันหนึ่งที่มันมีอยู่ในจิตใจของเราก็จะค่อยเบาไปบางไปหมดไปสิ้นไป เพราะเราภาวนาอยู่ตั้งใจอยู่เพื่อจะละจะถอนจะปล่อยจะวาง ไม่ให้จิตใจไปยึดมั่นถือมั่นในที่ทั้งปวงเกินไป ทำใจของเราให้มีความองอาจกล้าหาญสามารถอาจหาญเด็ดเดี่ยวภายในจิตใจของเราอยู่ ทุกวันทุกคืนไม่ให้ใจเรามั่นคงอยู่ในคุณพระพุทธเจ้า คำว่าพุทโธนั่นแหละ พุทโธพุทธะหมายถึงจิตใจดวงรู้อยู่ เมื่อจิตใจดวงผู้รู้อยู่ในตัวในใจได้แล้วจะมองเห็นว่าคุณพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าที่ท่านจะได้ตรัสเป็นพระพุทธเจ้า ท่านก็ภาวนารวมเอาจิตใจดวงจิตดวงใจของท่านให้สงบตั้งมั่น จึงจะเห็นแจ้งในธรรมปฏิบัติ เมื่อพระองค์สอนสาวกสาวิกาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายในครั้งพุทธกาลโน้น สอนให้พุทธบริษัทในสมัยนั้นภาวนาทำจิตทำใจให้เป็นดวงหนึ่งดวงเดียวเมื่อจิตใจสงบตั้งมั่นเป็นดวงเดียวแล้ว ก็จะมองเห็นว่าโลกที่เรามาอยู่อาศัยนี้หาความเที่ยงแท้แน่นอนไม่ได้ มีความเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอผู้ใดมารู้ธรรมอันเป็นปัจจุบันเดี๋ยวนี้เวลานี้ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเคลื่อนจากดวงจิตใจผู้รู้อยู่แล้ว ไม่เที่ยงทางนั้นเป็นทุกข์ทางนั้นไม่ใช่ตัวตนของเรา ขึ้นชื่อว่าสังขารทั้งหลายมีรูปสังขารนามสังขารคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายที่มีขึ้นมาในโลกนี้แล้ว มีความไม่เที่ยงแท้แน่นอนทางนั้นจิตใจเราท่านทั้งหลายอย่าไปยึดมั่นถือมั่น จงภาวนานี่แหละให้ได้ทุกคืนทุกคืนอย่างน้อยก็คือว่า ก่อนที่จะหลับจะนอนนั่นแหละให้เราได้นั่งสมาธิภาวนาทุกทุกคืน นั่งภาวนาคืนใดก็ให้จิตใจเย็นสบายเสียก่อนจึงค่อยหลับค่อยนอน ก่อนจะหลับจะนอนก็กราบพระพุทธเจ้ากราบพระธรรมกราบพระสงฆ์ ทำจิตใจของเราให้มีความเยือกเย็นสบายเสียก่อนจึงค่อยหลับค่อยนอน อันนี้เป็นข้อวัดปฏิบัติของอุบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัททั้งหลาย ให้ถือว่าเป็นข้อวัดอันสำคัญ ในคืนหนึ่งหนึ่งก่อนที่จะผ่านพ้นไปให้เราได้ไหว้พระได้สวดมนต์ภาวนาได้ทำจิตใจ ให้มีความเยือกเย็นสบายเสียก่อนจึงค่อยหลับค่อยนอน เมื่อเราหลับนอนไปแล้วตื่นขึ้นมาเมื่อใดเวลาใดจะฝันร้ายก็อย่าไปเชื่อจะฝันดีก็อย่าไปหลง อันความฝันนั้นมันก็เป็นเพียงภาพนิมิตอันหนึ่งเท่านั้นฝันร้ายก็ไม่มีอะไรร้ายฝันได้ก็ไม่มีอะไรได้ นึกถึงคุณพระพุทธเจ้านึกถึงคุณพระธรรมนึกถึงคุณพระอริยสงฆ์ เมื่อเราระลึกถึงคุณพระอริยสงฆ์สาวกเจ้าทั้งหลายอยู่ ความฝันร้ายความหลงไหลในอารมณ์ก็จะหายไป จิตใจของเราก็จะเข้าสู่สมาธิภาวนาพุทโธเป็นที่พึ่ง พุทโธนี้นั่งเราก็นึกได้นอนอยู่ยังไม่หลับก็นึกได้ เจริญอยู่เสมอเสมอให้จิตใจของเรามีความสงบระงับเยือกเย็นสบาย เมื่อใจสบายแล้วร่างกายสังขารก็พลอยสบายไปด้วย อะไรอะไรทุกอย่างถ้าจิตใจเราสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนาคือเป็นบุญเป็นกุศลแล้ว อะไรก็เป็นบุญกุศลทางนั้นด้วยเหตุนี้ให้ ชาวเราพุทธบริษัททั้งหลายในทางพุทธศาสนา จงพากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาให้ได้ทุกคืนทุกคืน ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี ยะถาวาริวหาปุลาปาลิปุเรนติสาขลังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนลโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตา